เราเกิดในตำบลเขาชะงุ้ม เราโชคดีกว่า คนตำบลอื่นในจังหวัดราชบุรีที่มีโครงการพระราชดำริอยู่ใกล้ๆเรา แล้วเราก็สามารถรับการถ่ายทอดของโครงการมาถ่ายทอดให้เพื่อนได้อีกด้วย เราก็ภูมิใจที่เรามีโครงการในหลวงอยู่ใกล้ๆ
โอ้โห ดีมากเลยนะคะ ที่มีโครงการพระราชดำริอยู่ที่นี่ พอมีโครงการนี้ก็มีทั้งมีทั้งส่วนดีหลายๆเรื่อง ทั้งส่วนของดิน ส่วนของน้ำ ส่วนของปุ๋ย แล้วเราก็เป็นคนโชคดีมากที่เราก็ได้เป็นเป็นเกษตรกรเครือข่ายอะค่ะ
โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ด้านการพัฒนาดิน น้ำ ป่า รวมถึงเกษตรกรรม มาดำเนินการภายใต้โครงการ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างอ่างเก็บน้ำ การปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก การปลูกหญ้าแฝก และการจัดทำแปลงสาธิต การทำเกษตรทฤษฎีใหม่แบบยั่งยืน โดยดำเนินการเป็นลักษณะบูรณาการ มีกรมพัฒนาที่ดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นหน่วยงานหลัก จวบจนปัจจุบัน ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต ที่สำคัญของจังหวัดราชบุรี เป็นแหล่งเรียนรู้และสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนิเวศ มีกิจกรรมการเรียนรู้ สี่ ด้าน ยี่สิบสี่ กิจกรรม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้าเยี่ยมชมโครงการจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบเอ็ด ราย ด้วยการมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ในปีนี้ โครงการเขาชะงุ้มได้รับรางวัลกินรี ในการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย Thailand Tourism Awards จำนวน สอง รางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลยอดเยี่ยม Thailand Tourism Gold Awards ประเภทแหล่งท่องเที่ยว สาขาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ สอง รางวัลดีเด่น Thailand Tourism Silver Awards ประเภทการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำเพื่อความยั่งยืน ซึ่งเป็นรางวัลการันตีคุณภาพการให้บริการที่มีมาตรฐานระดับสากล ทั้งในด้านการท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย และความยั่งยืน โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มได้ปลูกฝังจิตสำนึกให้เยาวชนรักและเห็นคุณค่าของบ้านเกิดโดยได้จัดทำโครงการมัคคุเทศก์น้อยจิตอาสาพัฒนาบ้านเกิดขึ้นเป็นการฝึกหัดให้น้องๆนักเรียนที่มีภูมิลำเนารอบโครงการ พานักท่องเที่ยวเยี่ยมชมโครงการในช่วงวันหยุด ปัจจุบันมีน้องๆมัคคุเทศก์ที่ผ่านการอบรมจำนวนห้ารุ่นสับเปลี่ยนมาช่วยงานจำนวน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ราย
ผมชื่อเหนือครับแต่ก่อนผมเป็นคนไม่กล้าพูดครับพอผมได้มาเป็นมัคคุเทศก์น้อย ผมก็กล้าพูดขึ้นครับ แล้วก็ได้มาช่วยงานของโครงการด้วยครับ ผมก็ได้มาเห็นว่าสิ่งที่พ่อหลวงทำมันดีมากครับ ก็เลยอยากบอกต่อให้คนอื่นมาเห็นครับ
ด้านงานขยายผล ได้ดำเนินการในพื้นที่ สิบสอง หมู่บ้าน ตำบลเขาชะงุ้มและพื้นที่ใกล้เคียง เกษตรกรสามารถนำองค์ความรู้มาใช้ในการพัฒนารูปแบบการทำเกษตรของตนเองและมีการรวมกลุ่ม วางแผนการผลิต แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจดบันทึกผลผลิตและทำบัญชีฟาร์ม เกษตรกรมีความภาคภูมิใจในการเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลิตผักปลอดภัยเพื่อจำหน่ายไปยังผู้บริโภคสถานที่จำหน่ายได้แก่ตลาดโรงพยาบาลราชบุรี ตลาดโรงพยาบาลโพธาราม ตลาดชุมชน ร้านจำหน่ายหน้าโครงการ ออกบูธจำหน่ายสำนักงานกปร และการส่งตรงถึงมือผู้บริโภคจากแปลงส่งตรงถึงบ้าน
ขอบคุณโครงการพระราชดำริทำให้เรามีความมุ่งมั่นมั่นใจทำเกษตรอินทรีย์เพื่อเลี้ยงครอบครัว
อยากขอบคุณแนวคิดในหลักการดำเนินชีวิตที่ที่เรียกว่าหลักเศรษฐกิจพอเพียงทำให้เรามีความสุขบนพื้นฐานของคำว่าพอสิ่งนี้มันทำให้เราเกิดความสุขที่ยั่งยืนจริงๆครับ
มันก็มีความสุขดีอะค่ะ โดยที่ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านมาใช้ทำให้เราอยู่ได้ แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขกันค่ะ
หนูจะตั้งใจเรียนตั้งใจสืบสานงานของพ่อหลวงตลอดไปค่ะ
ทั้งหมดนี้คือการดำเนินงานตลอดระยะเวลา สามสิบเก้า ปีเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาประชากรฐานรากสู่ความอยู่ดีมีสุข โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริมุ่งมั่นสนองงานพระราชดำริและพระราชปณิธาน สืบสาน รักษา ต่อยอดเพื่อประโยชน์สุขของราษฎรตามวิถีพอเพียงตลอดไป